ป๊าด ชาวฝรั่งมาเป็นทัวร์ครับ <laughs> โอ้โหนี่พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นชาวฝรั่งครับเต็มนะครับ <laughs> ป๊าด คนเต็มครับพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โหนี่ครับ มาครั้งใดก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ คนเต็มนะครับ นี่ครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง มาเป็นทัวร์เลยครับ โอ้โหนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับโอ้โห นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเอ้ยเมืองไทยเมืองแห่งความสุขครับ วัดไทยก็มีแต่ความสวยงามครับ คนทั้งโลกก็หลั่งไหลมาเนาะนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้ก็แทบไม่มีคนไทยนะครับ นี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง ป๊าดนี่ครับ โอ้โห ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ <laughs> มาเที่ยววัดโพธิ์เนาะ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับตีฆ้องครับสาธุครับ <laughs> นี่คือวัดโพธิ์ครับ วัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามครับ ก็ต้องขอกราบทักทายด้วยครับ FC ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาเที่ยวที่วัดโพธิ์นะครับ ด้านแจ่นี้ บ่าวรัฐไม่เคยมาพี่น้องด้านนี้ครับ ด้านมุมนี้ยังไม่เคยมาครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นชาติต่างชาติพี่น้องนะครับ เต็มนะครับ เบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวเกาหลีนะพี่น้องนี่ครับ มารอบเลิกกับสุขเจอนะพี่น้อง มารอบเลิกกับสุขเจอสุขใจเนาะนี่ครับ มาเที่ยววัดโพธิ์นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ด้านพุ้นเป็นเขตสังฆวาสพี่น้องด้านพุ้นครับ แต่มองที่ผมยืนนี่ก็เป็นเขตพุทธวาสครับ โอ้โห งามเด้พี่น้องนี่ครับ ด้านพุ้นเป็นพระอุโบสถครับ เป็นพระอุโบสถเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ ซึ่งทางเข้าวัดโพธิ์นี่ก็มีอยู่3ด้านนะครับ อ๋อพี่น้องทางเข้ามีอยู่4ด้านครับ ทางเข้าวัดโพธิ์มีอยู่4ด้านครับ อันนี้ก็เป็นพระวิหารครับ เป็นพระวิหารครับ มารอบเลอชาวต่างชาติก็เยอะนะพี่น้องนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ แต่รอบนี้ ส่วนมากเป็นชาวเอเชียเนาะนะครับ ฟังเสียงเมาก็คือชาวจีนชาวเกาหลีนะครับพี่น้องนี่ครับ วัดโพครับ ด้านนี้ก็เป็นสาวชาวต่างชาติแต่งชุดไทยครับ <laughs> งามเด้พี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ สาวชาวต่างชาติแต่งชุดไทยครับ โอ้โหนี่พี่น้องไปนะครับ สาวชาวต่างชาติแต่งชุดไทยครับสวยงามมากครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> สวยจริงๆครับ <laughs> โอ้โห ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ <laughs> งามดีครับ <laughs> ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ สวยจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นพระวิหารครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห เต็มนะครับ มาเป็นทัวร์ครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าด ชาวฝรั่งมาเป็นทัวร์ครับ <laughs> โอ้โหนี่พี่น้องด้วยนะครับ เป็นชาวฝรั่งครับเต็มนะครับ <laughs> นี่ครับ มาเที่ยววัดไทยครับ Excuse me ด้านนี้ก็เต็มครับ ด้านนี้เป็นพระมหาเจดีย์ศรีราชการครับ โอ้โห ด้านนี้ก็สาวชาวต่างชาติแต่งชุดไทยครับ สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ แต่งชุดไทยครับ <laughs> โอ้โห <laughs> ฟังเสียงเว้าคล้าย สาวชาวญี่ปุ่นครับพี่น้อง ฟังเสียงพูดนะครับ ใช่เลยครับ โอ้โห งามเลยพี่น้องเออนี่ครับ พระมหาเจดีย์ศรีราชการนี่ครับ มีอยู่4องค์นะพี่น้องนี่ครับ เป็น4องค์ครับ สูงมากครับ ตรงกลางนี่เป็นองค์สีเขียวครับ ด้านนี้เป็นองค์สีเหลืองพี่น้องนี่ครับ เป็นองค์สีเหลือง สวยจริงๆครับ พระมหาเจดีย์ศรีราชการครับ สร้างถวายเป็นพระพุทธบูชาครับ
No.
ด้านพูนเป็นทางเข้าไปที่พระอุโบสถ วันนี้ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ ต่อไปก็จะขอพาพี่น้องเข้ามาที่พระนอนนะครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าไป กราบไหว้ขอพรพระนอนครับ ป๊าด คนเต็มครับน้องเมื่อนะครับ โอ้โหนี่ครับ มาครั้งใดก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ โอ้โห รอบนี้คนก็เยอะเนาะนี่ครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ <laughs> ป๊าด เยอะจริงๆครับนี่ครับพี่น้องไปนะครับเต็มเลยครับ Visit to Wat Pho by World Leaders เพิ่นก็มาเยี่ยมเมืองไทยเนาะ เป็นผู้นำโลกครับ จากเปรูครับพี่น้องจากคิวบาครับ จากจีนครับ จากชิลีครับ นิวซีแลนด์ บัลแกเรีย อินเดีย บารักโอบามา เบลเยียม หลีหยวนเฉาจากจีนครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส โอ้โห สาธุครับ คือประธานาธิบดีแห่งฝรั่งเศสครับ จากภูฏานครับ จาก UN ครับ รัฐวาติกัน โอ้โหพี่น้องนี่ครับ เป็นผู้นำโลกเนาะมาเที่ยวชมที่วัดโพธิ์ครับ โอ้โห ว้าว <laughs> Welcome to Thailand นะครับพี่น้องนี่ครับ Welcome to Thailand ครับเป็นชาวฝรั่งเนาะ มาเที่ยววัดโพธิ์ครับ โอ้โห มาครั้งใดก็สุขใจพี่น้องเอ้ยมารอบเลิกก็สุขเจอสุขใจเนาะนี่ครับ มาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยววัดโพธิ์ครับเต็มนะครับ <laughs> สาธุครับมาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ มาแล้วก็ขอให้มาอีกเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห วันนี้มากันเยอะจริงๆพี่น้องนะครับเต็มนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นครับ ทางขึ้นไป เที่ยวชมพระนอนครับ โอ้โห เต็มนะครับพี่น้องนี่ครับ
Very active.
ว้าวมีคนทุกเชื้อชาติเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ นะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทางออกครับเป็นทางออก ไปที่เดอะแกรนด์พาเลซพี่น้อง ด้านพูนครับเป็นพระบรมมหาราชวังครับเป็นทางออกครับ โอ้โหมารอบเลยกับสุขเจอสุขใจพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นตรงใส่รองเท้าครับ ได้มาทั้งทีก็ต้องขึ้นไปเนาะ ต่อไปก็จะขอพาพี่น้องขึ้นไปที่พระนอนครับ ขึ้นไปชมความงามนะครับแล้วก็ ไปกราบไหว้ขอพรเนาะนี่ครับอันนี้ก็เป็นทางขึ้นครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องนี่ครับเต็มนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ป๊าดนี่ครับ เยอะจริงๆพี่น้องเบิ่งนะครับ ยาวหอดปูนครับ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะพี่น้อง ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ โอ้โห มาครั้งใดก็มีแต่ความสุขครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ <laughs> ว้าว <laughs> ชาวต่างชาติครับ <laughs> อื้อฮือ <laughs> สวยงามมากพี่น้อง อื้อฮือนี่ครับ สีเหลืองทองอย่างงดงามครับ โอ้โห สุดจะบรรยายมากพี่น้องก็ต้องขอเชิญนะครับถ้าเผื่อวางเนาะก็ขอเฮอพาพ่อพาแม่มานะครับ วัดโพธิ์นี่ก็มาบ่อยครับ มาเกือบ10 รอบแล้วครับ แต่มารอบเลิกก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตพี่น้องเอ้ยนะครับ FC คนไทยก็ควรจะมานะครับ นี่ครับพี่น้องเต็มนะครับ วันนี้ก็แทบไม่มีคนไทยครับพี่น้อง วันนี้แทบไม่มีคนไทยครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ <laughs> เป็นชาวต่างชาติครับ โอ้โห ตอนนี้ไปไม่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้เดินไม่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ว้าว มุมนี้ก็สวยงามมากครับ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ
Así empezó la vida.
Cosmology, universe of Buddhism, on the feet of Buddha, on the feet of Rama.
ด้านนี้เพิ่นก็มาทำบุญครับ มาถวายเงินครับ เป็นชาวต่างชาติครับ สาธุครับ มาถวายเงินครับ <laughs> มาตักบาตรถวายเงินครับ <laughs> สาธุครับ เป็นหนุ่มฝรั่งครับ ตามด้านข้างกับเป็นภาพจิตรกรรมครับพี่น้องนี่ครับงดงามมากครับ สวยงามตระการตานะพี่น้อง นะครับ ลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห คนเต็มนะครับ นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง มาเป็นทัวร์เลยครับ โอ้โห นี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับ โอ้โห นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเอ้ย เมืองไทยเมืองแห่งความสุขครับ วัดไทยก็มีแต่ความสวยงามครับ คนทั้งโลกก็หลั่งไหลมาเนาะนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้ก็แทบไม่มีคนไทยนะครับ นี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ป๊าด ดีครับ โอ้โห ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ <laughs> มาเที่ยววัดโพธิ์เนาะ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ตีฆ้องครับ สาธุครับ <laughs> โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ครับ สุขเจ๋อ สุขใจเนาะ นี่ครับ มาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยครับ มากันอย่างเยอะครับพี่น้อง โอ้โห Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ มาแล้วก็ขอให้มีความสุขครับ นี่คือวัดโพธิ์ครับพี่น้อง มารอบเลิกกะสุขเจ๋อสุขใจเนาะ นี่ครับ โอ้โห พี่น้อง ด้านซ้ายและขวาก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ คนก็มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ นี่ครับ เยอะจริงๆครับวันนี้ครับ คลิปนี้ผมก็ตั้งใจมาครับ ตั้งใจพาพี่น้องมาเที่ยวชมนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก็มาแล้วก็มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ ตัวผมก็ต้องขอเชิญเด้อพี่น้อง ทั้ง FC ทั้งคนไทย ทั้งคนลาวเนาะ ถ้าผู้ว่างก็ขอเชิญมาเที่ยวที่วัดโพธิ์นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อ ถ้าเพื่อชอบเจอก็ขอฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากซับสไครบ์นะครับ คลิปของหมอนัทไม่มีสาระ มีแต่ความสวยงามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย